คือหนอนเหรอ คือหนอนเหรอ หนอนเลย
มันจะโดนน้อง
เดี๋ยวจะมันกระโดนได้พี่หน่อย
dongdome มองพี่หมีได้ลูก
เอาขาออกเดี๋ยวมันโดนน้อง หนูไม่อาบน้ำเหรอ อะไรเนี่ย ไอ้ปุ๊จุด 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 ไอ้หมา ไอ้หมา เออพลิกดิ พลิกได้ยัง พลิกได้ยัง โอ้ เริ่มหน้าเบี้ยวแล้ว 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 หน้าเบี้ยวแล้ว หนูจะถูกน้อง ฮ่า อาจารย์ อาหลานใครวะ อาหลานใครวะ โดครับ โดครับ หลานใคร หลานใครเนี่ย ไอหมาของอาเหรอ หมา ไอหมา อ่ะพายหน่อยจะหยอกมัน อุ๊ยเหม็นจังเลย เหม็นจังเลย ใช่ครับเฮ้ย เหม็นอ่ะ เออ ไอหมาน้อย อื้อเหรอ เออ อื้อ อื้อ โยครับ ไอ้จ้า หิวนมแล้วเหรอหิวนมยัง เออหิวนมเหรอ หีบอาไหม หีบอาไหม หิวนมแล้วเหรอคะ อืม จะอึกหน่อย
ที่เป็นเหมือนมือบารัก
ต้องทั้งนี้ อาจารย์
เออแจ้งทั้งมีมือ
เออ อะไรครับ
เปิดพัดลมมาหนาวตายเปิดพัดลม
โลครับ หิวนมยังเห็นแม่แล้วเหรอ เห็นแม่แล้วเหรอ สะอึก อึอึ อึ โดเอ้ย โดครับ โดครับ อ่ะ อ่ะ ถีบจักรยาน ถีบจักรยาน ถีบจักรยานถีบจักรยาน ถีบเข้าไปถีบเข้าไป ถีบเลย โดเอ้ย โดครับ Dodo ครับ เฮ้ โดครับ อ้าว โอ้ โดเอ้ย หิวนมยัง หิวนมยัง เออ เห็นแม่ว่า แม่ครับ เรียกแม่ครับก่อน เรียกแม่ครับก่อน
ปากเน่า ดิ
พี่โดมไม่แปรงฟันอ่ะมาจุ๊บน้องอ่ะ เนาะ พี่โดมไม่แปรงฟันเลยเนาะมาจุ๊บน้องไหม น้องก็ถีบแต่จักรยานอยู่งั้นน่ะ นะ พี่โดมมาแกล้งน้องนะ ยิ้มหวานกัน ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน ยิ้มหวานให้อาดูหน่อย ทำปากจุ๊บทำปากจุ๊บ ไอ้ขี้ดื้อ ดื้อเปล่า โดเอ้ย โดเอ้ย โอ้ยแก้มแดงเบิด แก้มเป็นพื้นเบิดเล็บหน่อยมึงนะ
ที่บอกโด่งมากเลยนั่นแหละ
นะ
บอกโด่งบ่เป็นเด้ โด่งหนาเกียง
มันแพ้ มันแพ้อหย่างมันแพ้ฝุ่นแพ้ที่นอนจังซี่บ่ พี่หน่อยมันแพ้ไอ้ที่นอนอยู่เปลอหย่างซี่บ่เป็นข้างเดียวมันมักนอนข้างไหน อ้าว
จากนั้นน่ะ
นอน ไอ้คนเก่งของอา ไอ้คนเก่งของอา รำคาญจริงๆเลย รำคาญพี่โดมจริงเลย รำคาญบอกเลยรำคาญ รำคาญ หิวยัง หิวยังกินนมเปล่า กินนม แม่ครับด้วยหิวนมครับ มองหน้าแม่แล้วครับ น่ะกระอึกด้วยแม่เรียกแม่ก่อน
กินน้ำกับลุงไปกินน้ำให้ลุงให้น้ำกิน
กินน้ำดูสิ กินน้ำดูสิ ทำหน้าแอะ
ระหว่างเดี๋ยว
ไม่อยากกินน้ำเหรอ เออ เออเออ
อันหนานี้ด้วย
กินน้ำกินน้ำกินน้ำก่อน แอะ แอะ พร้อมเหลือแม่ อร่อยไหม กินน้ำไม่ใช่นมนะ เฮ้ยใครตด ใครตด โอ้โหตดใส่อายต่างหากพูดเลยเมื่อกี้ แม่ หิวนม ถีบจักรยานอาทิบถีบ ถีบจักรยาน ถีบ ถีบเลย อาทิบ ถีบถีบถีบ ถีบเลย ถีบถีบเอก ลูกเอ้ย รำคาญ รำคาญอาว่ะ รำคาญอา มาถ่ายอะไรกันนักหนา ฮะ หน้าแดงแล้ว